เทรดไม่เป็นแต่อยากฝึกเทรดทำอย่างไร มาดูกัน โอเคครับทุกคนนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมา แนะนำกลุ่ม Telegram นะครับเป็นกลุ่มเทรดของผมเองนะฮะไว้สำหรับดูประมาณว่าเป็น guideline นะครับว่าผมเข้าเทรดจะใด <laughs> ผมเข้าเทรดอย่างไรนะครับก็คล้ายๆกับการ copy trade นั่นแหละ copy trade by TraderTan นะครับถ้าฝึกจนช่ำชองแล้วก็สามารถไปต่อยอดพัฒนาในแบบของเพื่อนๆได้นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนื้อหาก็จะประมาณว่า เนี่ยอยู่กลุ่มผมแล้วมันเทรดยังไงเอาแบบนี้ดีกว่านะครับไม่ได้บอกว่ากลุ่มผมดียังไงไม่ดีนะครับกลุ่มผมนะฮะไม่ได้ดีเด่นอะไรนะก็แค่มาแบ่งปันความรู้เป็น guideline แล้วก็เพื่อนๆก็ไปต่อยอดกันนะครับโอเคก็สำหรับคนที่อยากลุ้นรางวัล150เหรียญนะครับ แจกอีกแล้วกลุ่มนี้ขนาดไม่ใช่เทคนิคนะฮะแค่มาแนะแนวทางการเทรดก็ได้กิจกรรมมีนะฮะกิจกรรมนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แจก150เหรียญสำหรับผู้ที่คอมเมนต์รีวิวเกี่ยวกับกลุ่ม Telegram ของผมว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงกับเพื่อนๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะคนละ1คอมเมนต์เท่านั้นนะครับก็สำหรับคนที่มีหลาย Account ก็สามารถคอมเมนต์ได้แต่คนละ Account ละ1คอมเมนต์เท่านั้นนะครับเพื่อกระจายสิทธิ์ให้เท่าถึงกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูผมเทรดสดนะฮะปกติเนี่ยผมจะเทรดสดเวลาประมาณ4โมงแลงนะครับ4โมงเย็นบ้านตามเวลาประเทศไทยนะครับจะเทรดประมาณนี้ปกตินะแต่ถ้าวันไหนติดธุระนะครับติดภารกิจก็เมื่อคืนนะครับประมาณสัก3ทุ่มนะครับ3ทุ่มตรงก็จะเทรดถ้าเวลาผมติดธุระก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีแนวทางยังไงให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคครับตอนนี้นะฮะใกล้เวลา4โมงเย็นละผมจะต้องหาคู่เงินที่เป็น Overbought และ Oversold ใน Time Frame 5 นาทีเพื่อให้ทุกคนเข้าพร้อมกันแท่งหน้านะครับอันนี้สำหรับการเทรดสดในกลุ่มของผมเองนะครับผมจะหาที่มันเป็น Bought Sold นะครับ Time Frame 5 นาทีคู่ไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะหาที่มันเป็น 80% นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมหาที่เจอเนี่ยก็จะเป็น GC นะครับ GC ก็ GBP CAD นะฮะซึ่ง Oversold ละนะฮะฉะนั้นแท่งหน้าเนี่ยเป็นไปได้ที่มันกำลังจะกลับตัวขึ้นไปนะครับผมก็ทำการ บอกในกลุ่มนะครับกดขึ้น GBP อะไรนะ GBP CAD นะครับ CAD นี้เทรดสดเลยนะฮะเทรดสดให้ดูเลยอันผมก็จะบอกเพื่อนๆไปปั๊บบางหนึ่งตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3:58นะฮะผมจะบอกเขาล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับเพื่อที่จะให้เข้าจุดพร้อมเพรียงกันถ้าผมเข้าก่อนเนี่ยมันแน่นอนว่าจุดไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้ผมนอกเหนือจากมีกลุ่ม Telegram แล้วผมยังมีใน Twitter อีกอันหนึ่งนะฮะไว้รองรับสำหรับคนที่เล่นแต่ Twitter นะครับก็สามารถจอยได้นะฮะขี้เกียจเล่นแอปอื่นบางคนก็ไม่มีแอปอื่นเลยฮะนอกจาก Twitter ก็มีนะครับอันนี้ผมก็จะบอกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าผมไม่ได้ลงบ่อยเหมือนใน Telegram นะครับประมาณนี้เข้าพร้อมกันนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมโพสต์ไปแล้วเนี่ยผมก็จะทำการ pending order นะครับที่ 16 นาฬิกานะฮะตั้งเวลาทีนี้แพลตฟอร์มเขาปรับใหม่หมดเลยนะครับแค่ตอนนี้ก็รอนะครับ รอเข้านะฮะ เมื่อผมรอเข้าเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าอันนี้อะไร31คนนะที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้นะครับเวลาเทรดผมจะถ้าเทรดแบบรวมก๊วนรวมแก๊งเนี่ยผมจะชอบเล่นให้แบบเล่นทั้งข้ามแท่งเอานะครับถ้าเทรดส่วนตัวนะผมไม่ได้เล่นแบบข้ามแท่งนะก็เห็นจังหวะผมก็ใส่เลยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไปละนะครับ1ออเดอร์นะครับส่วนอันนี้คือเป็นข่าวนะฮะเป็นข่าว นะที่ผมโพสต์ไว้ ในกลุ่ม Telegram นะครับนี่กลุ่มปิดนะครับข่าวผมก็จะมีบอกนะตอน4โมงอะไรประมาณเนี้ยกำลังขึ้นเรามาดูโฟกัส GC นะกำลังขึ้นนะ follow ขึ้นละเมื่อมันขึ้นผมก็จะเปลี่ยนคู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่น EU ดู เดี๋ยว EU เนี่ยแท่งหน้าผมจะเล่นลงละอันนี้ดูดอยนะครับบางทีผมก็ไปเล่นบอสโซนฮะบางทีผมก็เล่นตามเทคนิค ส่วนตัว เล็กน้อยนะครับ อันนี้ตอนนี้มันเวลาบ่าย 4:02 นาทีผมก็จะบอกก่อนนะฮะล่วงหน้า3นาทีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะกดไป แล้วจากนั้นผมก็จะ pending order พร้อมกันเหมือนเพื่อนๆเลยเนี่ย pending ดักไว้นะครับการ pending order นะฮะสามารถ pending ได้ใน PC นะฮะเท่านั้นนะครับแต่ว่าในแอปมือถือนี่ไม่แน่ใจว่าระบบ Android น่าจะ pending ได้แต่ iOS ไม่น่า pending ได้นะฮะถ้าอยาก pending ได้ชัวร์ๆก็คือคนที่มีมือถือนะฮะก็ให้เข้า Google Chrome นะฮะแล้วก็ล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ Olymp Trade นะฮะสามารถตั้ง pending order ได้นะครับ GC นะฮะขึ้นไปแล้ว ในช่วงระหว่างรอนะผมก็จะบอกว่ากลุ่มปิดนะฮะไว้สำหรับเทรดสดนะฮะไว้เทรดสดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เล่นข่าวแล้วก็เล่น Forex นะครับผมเล่น Forex ด้วยประมาณนี้นะครับส่วนกลุ่มเปิดนะฮะไว้สำหรับ พวกข้อมูลข่าวสารทั่วไปนะฮะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าอยากเทรดจริงๆก็แนะนำกลุ่มปิดก็จะเทรดกันประมาณสดๆแบบนี้เลยนะครับสโลแกนนะฮะสโลแกนเทรดสดของผมก็คือเจ๊งด้วยกันกับรวยด้วยกันนะครับใครที่เล่นได้1ไม้หรือ2ไม้ก็พยายามเลิกเลยนะฮะไม่ต้องตามต่อนะฮะเอาตามที่พอใจนะครับของเพื่อนๆเองนะฮะใครพอใจกำไรที่เท่าไหร่ก็ปิดได้เลยนะฮะไม่ต้องเทรดตามนะฮะอันนี้ผมแค่มาทำให้เป็น guideline ให้ดูว่าผมเทรดแบบนี้นะแล้วมีได้มีเสียนะครับมาโชว์ให้ดูนะครับไม้นี้ได้ก็80เหรียญนะครับ เป้าจริงๆผมแค่100เหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับการเทรดสดออปชั่นนะครับโอเค ไม้นี้ win นะฮะไม้แรก win พอ win ปุ๊บเนี่ยผมก็จะแคป นะครับแคปรูปภาพมาบอกเพื่อนๆในนี้เทรดลาวันเนี่ย win ครับผม80ดอลแล้วเหลืออีกไม้หนึ่งก็แจ่มแมวแล้ว โอเคเหลืออีกไม้หนึ่งเรามาโฟกัส ตรงนี้ แล้วทีเนี้ยเวลาผมจะซอยผมก็บอกว่าผมกดก่อนแล้วก็ผมก็จะไปบอกในนี้นะฮะ บอกว่าซอย4นาทีนะซอย4นาทีครับ กดลงนี่ซอยเท่าๆกันเดี๋ยวมันขึ้นไปอีกผมก็จะซอยอีกนะฮะตอนนี้200เหรียญละนะครับ ผมจะคูณไป 1.5 ก็250อย่างเงี้ยครับ กดไปซอย2นะครับ4นาทีเวลาผมซอยก็จะบอกอย่างนี้แหละทีนี้ก็รอนะครับถ้าผมได้กำไรก็จะได้กำไรมาแค่5เหรียญเท่านั้นนะครับมาหักลบกับ2ไม้ที่เสียไปนะครับแล้วก็หยุดก่อนนะฮะเพื่อรอท่าทีนะครับว่ามันจะเอายังไงนะครับ EU ลงมาลูกพี่ลงมา ย่อลงมาครับย่อลงมาย่อลงมาเยอะๆ โจ๊ะโจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่แรปเอก นั่นแหละถ้าได้หมดก็คือจบละนะครับจริงๆมันก็ถ้าผมได้แค่80เหรียญมันก็ผมก็หยุดแล้วอันนี้ถือว่าเป็นค่าขนมเพิ่มถ้าผมได้หมดนะครับถือว่าเป็นค่าขนมนะครับเพิ่มมาอีกหลายร้อยเลยแหละนะครับระบบที่ผมใช้ก็จะมี RSI นะครับค่า14ปกติกับ EMA 200นะครับผมจะดูแค่นี้ไม่ได้ดูอะไรยาก เดี๋ยวได้แคปมันแน่ถ้าลงวินหมดนะฮะ เป็นไงเป็นไงไม้แรกขอให้ลงครับลงมา จวดจวดลงมาโจะโจะ ลูกพี่ลงโจะโจะ <laughs> ติงตองไปแล้วมีความสุขครับพาทุกคนทำกำไรได้นะครับก็มีวันที่เสียนะฮะไม่ใช่มีวันที่ได้นะฮะก็มีวันที่เสียแต่ว่าก็จะบอกอยู่ตลอดว่า stop loss นะครับอะไรประมาณนี้เย่หนึ่งไม้ไปแล้ว ไม้สองขอให้ได้ไม้สองได้ไม้สองได้เย่ไม้สาม win แน่นอนนะครับแคปไว้ก่อนโอ้โห250เหรียญผม win แน่นอนครับ win ไหม2 1เย้250เหรียญนะฮะได้ละ ฮ่าวันนี้อวดเพื่อนๆได้แล้วครับผมเนี่ยแค่นี้จบแล้วนะครับเทรดสดนะครับ เทรด round two มันเกินเป้าไปแล้วนะฮะจริงๆ 3,000 บาทมันก็อยู่กินสบายแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เทรดเอารวยนะครับเทรดหอมปากหอมคอเท่านั้นเองเทรดราว2นะครับ win แล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ถึงเป้าแล้ว แค่นี้แหละเนี่ยก็ไปบอกใน Twitter ต่อ โอเคเสร็จแล้วก็ win แล้วเนาะแล้วก็ ส่งการบ้าน ส่งการบ้านทักแชทผมก็จะบอกประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ ส่งการบ้านทักแชทมาครับเนี่ยพรุ่งนี้จะมาตรวจนะฮะตอนนี้ก็เทรดสดละนะครับเรียบร้อย นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็สำหรับการเทรดสดวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยฮะการเทรดสดกับผมเนี่ยคล้ายๆกับการ copy trade นะฮะแต่ว่าการ manual นะฮะแค่คุณต้องมากดมือเท่านั้นเองไม่ใช่ auto นะฮะซึ่งจริงๆในโลกนี้มี social trade มี copy trade เยอะแยะมากมายนะฮะเวลาจะตามใครก็ดูดีๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่าผมทำแค่ในกลุ่มพอกลัวเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปล้างกันนะครับเลยไปทำ copy trade <laughs> นะเพราะว่าส่วนตัวค่อนข้างเทรดเสี่ยงนะครับก็เลย ไม่อยากทำเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวมีปัญหากันก็โอ้โหตายนะโดนด่า <laughs> นะครับแล้วพยายามเก็บ performance อยู่นะฮะเก็บ performance ให้ดีๆรักษาดอดาวอะไรประมาณนี้นะครับไม่แน่อนาคตผมอาจจะได้ทำ copy trade แบบเต็มตัวก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ทำเป็น guideline ทำกลุ่มเล็กๆนะครับของผมเองเป็นกลุ่มไว้ guideline ให้กับคนที่ เทรดไม่เป็นนะครับมาเรียนรู้เสร็จแล้วไปต่อยอดเขานะฮะก็มีหลายคนที่ไปต่อยอดจน success แล้วก็มีนะฮะก็แวะมาส่งการบ้านก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เงียบ <laughs> นะครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดวิดีโอการเทรดดีๆแบบนี้แนวทางการเทรดนะครับรวมถึงกิจกรรมแจก150เหรียญนี้เช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ